สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์ CMS หรือ Content Management System ที่ชื่อว่า Wordpress กันนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นการสร้างเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆ ในหมู่ของ CMS ด้วยกันเอง ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนฝากกด Subscribe กด Like กด Share กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ การสร้างเว็บไซต์นั้นมีค่าใช้จ่ายในส่วนของเว็บโฮสติ้งและก็โดเมนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างเว็บไซต์ Wordpress นะครับ กันบน web server จำลอง นะครับสำหรับใครที่ใช้ตัว Windows นะครับก็ให้ใช้ตัว XAMPP ละกันนะครับ ส่วนใครที่ใช้ตัว Mac OS นะครับก็ให้ใช้ตัว MAMP ละกันนะครับ ตัว MAMP ก็หน้าตาลักษณะนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เปิดก่อนเลยนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ให้ 2 ตัวนะครับทำงาน Apache นะครับ ซึ่งก็คือนะครับ web server จำลองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ MySQL นะครับ ซึ่งคือ Database นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่นะครับสนใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับ ในส่วนของ web server จำลองนั้นนะครับ สามารถจะกลับไปดู โดยละเอียดได้นะครับ ในเรื่องของ Joomla ตอนที่ 1 ละกันนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับในเรื่องของนะครับ เว็บโฮสติ้งนะครับแล้วก็โดเมนนะครับก็ลองไปดูกันที่ Joomla นะครับตอนที่ 15 ละกันนะครับ อันดับแรกนะครับเปิดเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็นะครับในช่องค้นหาพิมพ์ไปว่า Wordpress Download นะครับ โอเค ลองดูกันที่นะครับ ดาวน์โหลด Wordpress ละกันนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า Wordpress เนี่ยนะครับก็คือ จะเป็นตอนนี้นะครับที่นะครับเว็บไซต์ที่ใช้กัน 41% เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว Wordpress นะครับ ลองเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ลองดาวน์โหลด Wordpress ได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็นะครับให้นำตัว Wordpress ที่เราดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะครับไปไว้ในโฟลเดอร์ htdocs นะครับ ในโปรแกรมนะครับ MAMP หรือ XAMPP นั่นเองนะครับ ลักษณะเดียวกับ Joomla เลยนะครับ ลองหานะครับโปรแกรมนะครับของเราก่อนนะครับ ถ้าเป็น ตัว XAMPP น่าจะอยู่ที่ได C แล้วก็นะครับXAMPP นะครับโปรแกรม XAMPP นะครับ ถ้าใครใช้Mac OS นะครับก็นะครับให้ไปที่แอปพลิเคชันแล้วก็ดูที่ตัว MAMP ละกันนะครับ อาจจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า htdoc อยู่นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับให้เรา copy นะครับตัว Wordpress นะครับที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับCopy นะครับทั้งที่ตัวเป็น zip นะครับมาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยระเบิดนะครับจะเร็วกว่า ที่ระเบิดแล้วนะครับค่อย copy มานะครับCopy นะครับตัว Wordpress เลยนะครับเราก็มาวางไว้นะครับ ในโฟลเดอร์ htdoc นะครับในโปรแกรม MAMP หรือ XAMPP ของเรานั่นเองนะครับ อันเนี้ยนะครับถ้านะครับcopy ตัวที่เป็น zip เนี่ยจะเร็วนะครับ เสร็จแล้วก็ระเบิด zip ได้เลยนะครับ ถ้าระเบิด zip เรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่นะครับเป็น zip เนี่ยก็สามารถจะลบทิ้งได้เลยนะครับเราระเบิดออกมานะครับเป็นโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับขั้นตอนเหมือน Joomla เลยนะครับที่เราทำกันตอนนี้ก็คือนะครับตั้งชื่อนะครับตัวโฟลเดอร์ Wordpress ของเราเนี่ยนะครับให้เปลี่ยนเป็นชื่อนะครับเว็บไซต์ของเราเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เสร็จในขั้นตอนแรกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับไปสร้าง Database กันต่อนะครับ การจะไปสร้าง Database เนี่ยนะครับก็นะครับให้เราพิมพ์นะครับกลับมาที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ในช่อง URL นะครับพิมพ์ไปว่านะครับ localhost นะครับ ถ้าเป็นตัว Windows ก็ localhost เฉยๆนะครับถ้าเป็นตัวนะครับ Mac OS ก็จะมีโคลอน 8888 ต่อท้ายเข้าไปนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับตัว Windows นะครับไม่ต้องมีโคลอน 8888 นะครับถ้าใครใช้ XAMPP นะครับแต่ถ้าใช้ตัว Mac OS ก็นะครับเป็น localhost แล้วก็มีนะครับตัวโคลอน 8888 ต่อเข้าไปนะครับเสร็จแล้ว slash นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ php นะครับ myadmin นะครับ เสร็จแล้วกด enter 1 ครั้งนะครับ จะเข้ามาที่ database ให้นะครับ อาจจะใช้วิธีพิมพ์ก็ได้นะครับ หรือนะครับอาจจะใช้นะครับ วิธีการกดจากตัวนะครับเว็บเบราว์เซอร์จำลองก็ได้นะครับ ถ้าเป็นตัว MAMP นะครับ ก็ให้เปิดตัว MAMP ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็กดที่นะครับ Open Web Start Page นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ลองเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวนะครับ MySQL อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ Database นี่แหละนะครับกดไปที่ PHP MyAdmin ได้เลยนะครับ ก็จะไปที่ตัว Database เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตัว XAMPP ล่ะนะครับ ก็นะครับสามารถจะนะครับกดได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็นะครับให้กดที่นะครับ MySQL นะครับตรงนี้นะครับให้กดที่ admin ได้เลยนะครับ ก็จะเข้าไปที่เดียวกันนะครับ อาจจะเปิดตัว MAMP หรือ XAMPP ขึ้นมานะครับแล้วก็นะครับกดเข้าไปก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์ก็ได้นะครับพิมพ์ localhost นะครับแล้วก็ slash ด้วย php myadmin ก็ได้นะครับ โอเคนะครับเราก็นะครับมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ ก็มาสร้าง database กันก่อนนะครับ ก็คือสามารถจะกด new นะครับทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ ตั้งชื่อ database name เลยนะครับ ก็นะครับพิมพ์ให้เหมือนนะครับกับตัวที่นะครับ เราตั้งชื่อไว้แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อตัว Wordpress ของเราเนี่ยนะครับ พิมพ์ให้เหมือนกันเลยนะครับถ้าจะป้องกันการนะครับ ผิดพลาดพิมพ์ผิดอะไรก็ copy มาเลยก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับถัดมาด้านหลังนะครับก็เลือกนะครับUTF-8 นะครับ General CI แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการจัดเรียงเกี่ยวกับเรื่องของภาษานะครับ ถ้าเรียบร้อยนะครับกด create ได้เลย เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราจะได้นะครับตัวนะครับ Database ของเราเพิ่มมาแล้วนะครับ ในส่วน ของ PHP MyAdmin นะครับ อันดับถัดมานะครับก็ให้เปิดนะครับเว็บเบราว์เซอร์ใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับ ในช่องของ URL เนี่ยนะครับก็สามารถจะพิมพ์นะครับเข้าไปได้เลยนะครับ localhost เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นะครับ slash นะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับชื่อเว็บไซต์นะครับที่เราเพิ่งไปตั้ง database มาเมื่อกี้นะครับ กด enter 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะนำเราเข้ามาสู่นะครับการติดตั้งนะครับ Wordpress นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับก็เลือกภาษาก่อนเลยนะครับ อันนี้นะครับก็แนะนำว่าให้เลือกภาษาไทยเลยละกันนะครับจะได้ง่ายนะครับลองเลื่อนมาด้านล่างล่างละกันนะครับภาษาไทยน่าจะอยู่ที่ล่างๆหน่อยนะครับ คำว่าไทยนะครับก็เลือกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับตรงนี้เขาบอกว่านะครับยินดีต้อนรับสู่ Wordpress นะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นนะครับข้อมูลที่เราต้องเตรียมก็คือนะครับ ชื่อของฐานข้อมูลนะครับก็คือนะครับที่เราเพิ่งไปสร้างมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็นะครับ ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลนะครับอันนี้ก็ให้ใช้คำว่า root แล้วกันนะครับรหัสผ่านฐานข้อมูลเนี่ยนะครับถ้าใครใช้ตัว XAMPP เนี่ยไม่ต้องกรอกนะครับถ้าใครใช้ตัว MAMP นะครับก็นะครับให้ใช้คำว่า root นะครับอันนี้มาจากไหนนะครับก็นะครับ มาจากเมื่อกี้นะครับ MAMP นะครับที่เรากดนะครับ ตัว Open Web Start Page ขึ้นมานะครับ หน้านี้นั่นเองนะจะมีบอกหมดอยู่แล้วนะครับว่านะครับ ตัว Database เนี่ยนะครับ username คืออะไร แล้วก็ตัว Database password คืออะไรนะครับก็คือ root ทั้งคู่นะครับอันนี้ในส่วนของ MAMP นะครับ อย่างอีกรอบถ้าเป็นส่วนของ XAMPP เนี่ย password ไม่ต้องกรอกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็นะครับ host ฐานข้อมูลก็คือ localhost นั่นแหละนะครับคำเติมหน้าตารางเนี่ยนะครับไม่ต้องแก้ไขนะครับ กดเริ่มทำงานได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับเราใส่ชื่อฐานข้อมูลของเราเข้าไปได้เลยนะครับถ้าเมื่อกี้ใคร Copy มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ Copy มาเลยนะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลนะครับคือชื่อผู้ใช้ของฐานข้อมูลนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับก็คือ root นะครับ รหัสผ่านนะครับย้ำอีกรอบว่าตรงนี้ถ้าใครใช้ XAMPP ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าใช้ MAMP นะครับหรือใช้ Mac OS นะครับก็ให้ใส่คำว่า root เข้าไปนะครับ host ฐานข้อมูลก็คือ localhost นะครับคำเติมหน้าตารางไม่ต้องแก้ไขนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดส่งได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับก็สามารถจะกดเริ่มติดตั้งได้เลยนะครับ โอเคนะครับอันดับถัดมาก็คือเรื่องของนะครับชื่อเว็บไซต์นะครับก็ใส่นะครับชื่อเว็บไซต์ของเราเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ อันนี้ก็คือนะครับให้ใส่คำว่า admin ละกันนะครับ อันนี้ก็คือนะครับเป็นชื่อผู้ใช้หรือ username ที่สำหรับล็อกอินเข้าไปนะครับแก้ไขเว็บไซต์นั่นเองนะครับที่หลังบ้านหรือว่า back end นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วอันดับถัดมาก็รหัสผ่านนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือนะครับต้องอย่าลืมนะครับต้องจำให้ได้นะครับ เสร็จแล้วอีเมลนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ถ้าเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับก็ติดตั้ง Wordpress ได้เลยนะครับ อาจจะเห็นได้ว่านะครับขั้นตอนไม่ค่อยแตกต่างกับตัวการติดตั้งนะครับ Joomla เท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็คือเรานะครับทำการติดตั้ง Wordpress นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับลองกดตรงนี้ได้เลยนะครับเข้าสู่ระบบนะครับตรงนี้เขาบอกว่า username ก็คือ admin นะครับแล้วก็รหัสผ่านก็คือตัวที่เราตั้งไว้นะครับกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ Username ก็นะครับคือ admin นะครับส่วนรหัสผ่านก็คือตัวที่เราตั้งไว้นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ นี้ก็จะเข้าไปที่นะครับ สู่นะครับ หลังบ้านนะครับหรือว่า back end นั่นเองนะครับสำหรับทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของนะครับเว็บไซต์ Wordpress นั่นเองนะครับ อันดับถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับเข้าหน้าบ้านหลังบ้านกันก่อนละกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าอยู่ที่หลังบ้านนะครับหรือว่าในส่วนของ back end นะครับสามารถจะกดนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่นะครับจะไปดูหน้าบ้านนะครับ ผมใช้วิธีเปิดลิงก์ในแท็บใหม่ละกันนะครับ อันนี้ก็นะครับจะเป็นส่วนของหน้าเว็บไซต์ของเราละนะครับ หน้าตาตรงนี้นะครับยังไม่ต้องไปกังวลนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนมันอยู่แล้วนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่านะครับวิธีการเข้าหน้าบ้านเนี่ยนะครับก็คือนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการพิมพ์ในช่อง URL นั่นเองนะครับว่า localhost นะครับแล้วก็ slash แล้วก็ตามด้วยชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ ตรงนี้ถ้านะครับขี้เกียจพิมพ์กันบ่อยๆก็สามารถจะกด bookmark ไว้ได้ละกันนะครับ ทีนี้นะครับถ้าสมมุติว่าอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับต้องการจะกลับไปที่หลังบ้านนะครับก็สามารถจะพิมพ์เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ในส่วนของ URL นะครับต่อท้ายเข้าไปจาก localhost นะครับ slash แล้วก็ชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็ slash นะครับแล้วก็พิมพ์นะครับ wp เข้าไปนะครับก็ย่อจาก WordPress เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ขีดนะครับแล้วก็ admin นะครับ เสร็จแล้วกด enter 1 ครั้งนะครับ อันนี้ก็นะครับ จะพาเรากลับมาสู่หลังบ้านหรือว่า back end นะครับ เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ถ้าขี้เกียจนะครับจะนะครับ พิมพ์กันบ่อยๆนะครับก็ให้นะครับ bookmark ไว้ละกันนะครับกด bookmark ไว้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องพิมพ์กันบ่อยๆนะครับครั้งหน้าที่เข้ามาก็สามารถจะนะครับเปิดจากตัว bookmark ของเราได้เลยนะครับ ในการทำงานของตัว CMS เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปก็คือนะครับลักษณะนะครับ การทำงานก็คือต้องไปแก้ไขนะครับ ตั้งค่าที่หลังบ้านนะครับแล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่หน้าบ้านนั่นเองนะครับ หน้าบ้านเราก็สามารถจะดูได้ตรงนี้เลยนะครับกดที่นะครับรูปบ้านนะครับแล้วก็ มีนะครับชื่อเว็บไซต์ของเราเองนะครับทางด้านนะครับซ้ายมือบนนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าใจนะครับเรื่องของนะครับหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านกันก่อนนะครับ อันดับถัดมานะครับเดี๋ยวไปดูที่นะครับ การตั้งค่ากันก่อนละกันนะครับ ก็ให้เราดูที่นะครับเมนูทางด้านนะครับซ้ายมือละกันนะครับเราก็เลือกนะครับตั้งค่านะครับ ดูในส่วนของทั่วไปก่อนนะครับอันดับแรก ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของชื่อเว็บไซต์นะครับถ้าต้องการจะเปลี่ยนก็ยังสามารถจะมาเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ คำโปรยนะครับก็คือสโลแกนนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะใส่เป็นนะครับสโลแกนไว้ก็ได้นะครับหรือจะใส่นะครับ บอกไว้ก็ได้นะครับว่าเราทำธุรกิจนะครับประเภทอะไรละกันนะครับ ก็ด้านบนนะครับเป็นชื่อแบรนด์นะครับส่วนด้านล่างบอกนิดนึงละกันว่านะครับทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผมใส่คำว่า Interior Design เข้าไปละกันนะครับ อีเมลนะครับที่เราใส่ไว้นะครับตอนติดตั้งนะครับ Wordpress เข้าไปนะครับ ก็ถ้าต้องการจะเปลี่ยนนะครับก็ยังสามารถจะมาเปลี่ยนได้นะครับ ภาษานะครับก็นะครับที่เราเลือกไปตอนติดตั้งนะครับ เขตเวลานะครับตรงนี้เขาเลือกให้เป็นนะครับกรุงเทพอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องแก้ไขแล้วกันนะครับรูปแบบของวันที่นะครับลองดูได้ว่านะครับต้องการ แบบไหนนะครับตัวนี้เขาก็นะครับลองคลิกดูนะครับเขาจะมีตัวอย่างอยู่ด้านล่างให้นะครับ อาจจะมีแบบนะครับวันเดือนปีหรือว่าปีเดือนวันก็แล้วแต่นะครับผมตั้งเป็นแบบแรกแล้วกันนะครับ ก็คือเป็น วันนะครับแล้วก็เป็นเดือนที่บอกว่านะครับเป็นนะครับชื่อเดือนเมษายนเลยนะครับแล้วก็ปีนะครับคริสตศักราชแล้วกันนะครับ รูปแบบของเวลาก็สามารถปรับได้ลักษณะเดียวกันนะครับ โอเคผมลองปรับเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ไม่ต้องใส่คำว่านอเข้าไปนะครับก็เลือกเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าอยากจะใช้เป็นแบบ AM PM ก็เลือกแบบนี้นะครับ โอเคนะครับวันเริ่มต้นของสัปดาห์นะครับก็ใส่เป็นวันอาทิตย์ไปนะครับถ้าทำการเปลี่ยนแปลงอะไรก็นะครับกดบันทึกด้วยนะครับ อันดับถัดมานะครับก็ยังอยู่กันที่ส่วนของการตั้งค่านะครับแต่ว่ามันจะมี เมนูย่อย นั่นก็คือนะครับให้ไปดูกันที่นะครับ เมนูย่อยของการตั้งค่าถัดมาก็คือลิงก์ถาวรละกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าลิงก์นะครับหรือว่าค่า URL ด้านบนเนี่ยนะครับก็นะครับเราสามารถเลือกรูปแบบได้ละกันนะครับ ก็นะครับนั้นอันนี้แนะนำว่าให้เลือกเป็นแบบชื่อเรื่องละกันนะครับชื่อเรื่องเนี่ยนะครับก็ลองดูได้นะครับก็จะเป็น localhost ก่อนแล้วก็ตามด้วยชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับแล้วหลังจากนั้นก็นะครับตัว sample post เนี่ยนะครับก็จะเป็นชื่อเมนูต่างๆของเราที่เดี๋ยวเราจะไปสร้างกันต่อไปนั่นเองนะครับ แบบอื่นๆเนี่ยมันจะเป็น วันที่และชื่อเดือนและชื่อตัวเลขอะไรเงี้ยนะครับมันจะ ไม่สามารถนะครับทำความเข้าใจได้นะครับเราเลือกเป็นแบบที่ให้เป็นชื่อเมนูของเราดีกว่านะครับ โอเคตรงนี้นะครับถ้าเปลี่ยนแปลงอะไรทุกครั้งก็ต้องเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วก็นะครับทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งนะครับ